สวัสดีครับ คุณผู้ชมทุกท่าน ผมชื่ออาจารย์วี จากโครงการนักลงทุน CSI วิทยาลัยนวัตกรรมสังคม มหาวิทยาลัยรังสิต วันนี้ผมอยากจะพาคุณผู้ชมทุกท่านเนี่ยมาคุยกันเรื่องของ บิทคอยน์ จริงๆแล้วต้องบอกว่าผมเองเนี่ยเป็นคนที่ชอบอ่านเรื่อง บิทคอยน์ มากคนหนึ่ง ดังนั้นก็เป็นธรรมดาที่จะเจอคำถามมากมายเลยนะฮะว่า บิทคอยน์ หลอกไหม บิทคอยน์ โกงไหม และ บิทคอยน์ มันจะล้มได้ไหม วันนี้ผมก็เลยอยากจะมาตอบคำถามทีเดียวในวิดีโอชุดนี้นะครับ ไปดูกันเรื่องแรกก่อน บิทคอยน์ หลอก บิทคอยน์ ไม่จริง บิทคอยน์ เป็น สิบแปด มงกุฎหรือเปล่า วันนี้ก็อยากจะพาคุณผู้ชมมาคุยกันเรื่องของอันดับแรกก็คือเรื่องของบล็อกเชนระบบกระจายศูนย์กลาง ข้อที่สองก็คือเรื่องของ บิทคอยน์ มีทั้งหมดแค่ ยี่สิบเอ็ด ล้าน บิทคอยน์ ข้อที่สามก็เกี่ยวกับเรื่องของคนปิดบัญชีหรือคนทำเหมือง และสุดท้ายเราจะไปคุยกันเรื่องของราคา บิทคอยน์ มาดูกันเรื่องแรกก่อน เรื่องแรกที่อยากจะคุยให้คุณผู้ชมได้ได้รับฟังกันนะครับ จะเป็นเรื่องของคนที่คิดค้นเรื่องระบบ บิทคอยน์ ชื่อคุณซาโตชิ นากาโมโตะ ซึ่งต้องบอกว่าคุณคุณนากาโมโตะเนี่ยหลังจากที่เขาได้พัฒนาระบบ บิทคอยน์ เสร็จแล้วเขาก็ได้ทิ้งเป็นทั้ง source code ทั้ง paper อะไรต่างๆไว้ เขาก็ได้หายตัวไป แล้วเราก็เลยมีชื่อของเอ่อมีชื่อนวัตกรรมอยู่สองเรื่องด้วยกัน อันดับแรกก็คือเรื่องของ บิทคอยน์ อันดับสองคือบล็อกเชน บล็อกเชนคืออะไร บล็อกเชนคือระบบที่รองรับ บิทคอยน์ บล็อกเชนเป็นระบบที่กระจายศูนย์กลาง บล็อกเชนจะเป็นระบบที่ เอ่อเราจะใช้คอมพิวเตอร์เป็นพันเป็นหมื่นเครื่อง เพื่อทำการประมวลผลต่างๆในการที่จะมีการโอนเงินของ บิทคอยน์ เท่าที่เห็นนะฮะ เวลาเราพูดถึงโดยทั่วไปเราก็จะเห็นมีแบงค์ แบงค์ก็จะมียกอย่างเช่นอาจจะมี mainframe หรือคอมพิวเตอร์ขนาดใหญ่อยู่ที่สำนักงานใหญ่ ดังนั้นเนี่ยแบงก์ก็จะมีอยู่ศูนย์กลาง แล้วแบงก์ก็จะถูกควบคุมโดยธนาคารกลาง ธนาคารก็จะถูกควบคุมโดยรัฐบาล ดังนั้นเนี่ยทุกคนก็จะต้องเป็นไปตามระบบ แต่ถ้าเป็นในส่วนของระบบบล็อกเชน มันจะเป็นการกระจายศูนย์ นั่นหมายความว่ามันจะไม่มีคอมพิวเตอร์ตัวใหญ่เพียงตัวเดียวที่ควบคุมทั้งหมด มันก็จะเป็นการกระจายออกไปเรื่อยๆ ซึ่งเราก็เห็นได้ว่ามันก็จะมีการกระจายออกไปไม่มีศูนย์กลาง ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าจะไม่มีคอมพิวเตอร์เครื่องใดเครื่องหนึ่งเนี่ยที่มีอำนาจที่จะไปควบคุมได้ทั้งหมด มันต้องใช้คอมพิวเตอร์จำนวนมหาศาลเลยเป็นพันเป็นหมื่นเครื่องเชื่อมโยงกัน ในการที่จะประเมินผลหรือในการที่จะส่งบิตคอยน์ไป ถัดมาเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับที่อยากจะคุยให้ฟังก็คือว่าด้วยระบบที่เป็นอยู่เนี่ยครับก็ไม่สามารถที่ใครจะสามารถที่จะมาล้มในส่วนของบิตคอยน์ไปได้ เพราะว่ามันระบบมันจะกระจายศูนย์กลาง เรื่องอีกเรื่องนึงที่อยากจะคุยถัดมานะครับคือเรื่องของจำนวนบิตคอยน์ที่มี ยี่สิบเอ็ด ล้านบิตคอยน์จำนวนบิตคอยน์ที่มี ยี่สิบเอ็ด ล้านบิตคอยน์เนี่ยมันไม่สามารถที่จะมีไม่ได้มากกว่านี้ เมื่อเปรียบเทียบกับเงินหลายๆสกุลอย่างเช่นเงินสกุลดอลลาร์เงินสกุลดอลลาร์ตอนมีปัญหาในปี สองพันแปด ที่เราเรียกกันว่าวิกฤตแฮมเบอร์เกอร์ สหรัฐอเมริกาก็ถือวิสาสะโดยการพิมพ์แบงก์ออกมาจำนวนประมาณ สี่จุดห้า ล้านล้านดอลลาร์ตอนนี้ก็เท่ากับว่าเงินดอลลาร์แบงก์ดอลลาร์เนี่ยกระจายเต็มล้นโลกไปหมดละ มันก็ทำให้เกิดภาวะเงินเฟ้อเพียงแต่ว่าสิ่งตอนนี้ที่ไม่เกิดเพราะว่าเรายังเชื่อว่าเงินดอลลาร์ยังมีค่าอยู่ แต่ในส่วนของบิตคอยน์จะเปรียบเสมือนทองคำมันจะมีเพียง ยี่สิบเอ็ด ล้านบิตคอยน์เท่านั้นไม่สามารถเพิ่มได้มากกว่านี้มันจึงทำให้ทุกคนเนี่ยคิดว่าบิตคอยน์เนี่ยมีโอกาสที่จะมาแทนทองคำได้ในอนาคต เรื่องถัดมาเนี่ยคือเรื่องของคนทำเหมืองหรือคนลงบัญชี เรื่องของบิตคอยน์เป็นเรื่องของการโอนเงินจากจุดหนึ่งไปจุดหนึ่ง คราวนี้ สมการทางคณิตศาสตร์ที่คุณนากาโมโตะเขาคิดไว้ก็คือว่าเขาจะให้คอมพิวเตอร์ต่างๆเนี่ยทำหน้าที่ที่ ไปคำนวณสมการคณิตศาสตร์เกี่ยวกับของการโอนทั้งหลายแหละแล้วออกมาเป็นรางวัลเป็นบิตคอยน์ ซึ่งพอคนทำเหมืองได้รางวัลเป็นบิตคอยน์ทุกคนก็อยากจะเอาคอมพิวเตอร์ของของตัวเองเนี่ยฮะ มาใช้ในการทำเหมืองจริงๆแล้วก็คือการไปปิดบัญชีนั่นเองว่าอย่างเช่นนายกโอนเงินไปให้นายขอทำยังไงถึงจะให้ทุกคนเนี่ยรู้ว่านายกโอนเงินไปให้นายขออย่างอย่างแท้จริง ดังนั้นในส่วนของตัวคอมพิวเตอร์ที่มาทำหน้าที่ทำเหมืองก็คือมีหน้าที่ลงบัญชีนั่นเอง อีกอันนึงเนี่ยนะฮะเวลาเราจะจ่ายเงินหรือซื้อหรือจะจะจะจ่ายบิตคอยน์หรือซื้อบิตคอยน์เราก็จะมีเลขที่ของตัว คิว อาร์ Code ซึ่งมันก็จะเป็นลักษณะของตัว คิว อาร์ Code เวลายิงก็ใช้การสแกนเท่านั้นเอ่ยอะไรเอ่ยซึ่งเป็นสิ่งที่ง่ายอันนั้นก็คือเราเรียกกันว่า Bitcoin Address ตามที่คุณผู้ชมได้เห็นอยู่ครับ ไปพูดถึงราคา Bitcoin นิดนึง Bitcoin ตอนเริ่มแรกที่ออกมาเนี่ยทุกคนไม่ได้คิดว่ามันมีค่าเลยแต่เนื่องจากว่าในวงการคอมพิวเตอร์เราก็ทราบกันดีอยู่แล้วเวลาวงการคอมพิวเตอร์มีอะไรเขาก็จะลองเล่นกันดูอ้างว่าอย่างเช่นสะสมแต้มเอ่ยอะไรเอ่ยแล้วก็มีค่าเป็นเงิน ช่วงแรกๆเลยที่ออกมาราคาของ Bitcoin คือ หนึ่งพันสามร้อยเก้า Bitcoin ต่อหนึ่งดอลลาร์ อันนี้คือประมาณปี สองพันเก้า เดือนตุลาคมหลังจากนั้นมาเนี่ยก็มีการที่ เขาพูดเล่นกันระหว่างคนที่อยู่ในอังกฤษกับคนที่อยู่ในอเมริกาคนที่อยู่ในอังกฤษก็ไปบอกคนที่อยู่ในอเมริกาว่า เนี่ยคุณโอนเงินมาให้ฉันเนี่ยหนึ่งหมื่นบิตคอยน์ ฉัน เอ่อ ถ้าโอนเงินมาให้ฉันหนึ่งหมื่นบิตคอยน์เสร็จฉันก็จะซื้อพิซซ่าเลี้ยงให้นี่เป็นการตกลงกันระหว่างคนที่อยู่ฝั่งอังกฤษกับอเมริกานะฮะหลังจากนั้นก็มีการเงินโอนเงิน หนึ่งหมื่นบิตคอยน์ไปพอโอนเงิน หนึ่งหมื่นบิตคอยน์เสร็จอีกฝั่งนึงก็สั่งพิซซ่าให้นะครับก็ถือว่าเป็นเป็นราคาพิซซ่าที่แพงที่สุดเพราะเรากำลังพูดถึง หนึ่งหมื่นบิตคอยน์ตอนนี้หนึ่งบิตคอยน์เมื่อเช้านี้ผมดูเนี่ยตกประมาณ สองแสนสี่หมื่น บาท ซึ่งถ้าเราคูณเข้าไปก็คงเป็นเงินจำนวนมหาศาลประมาณ สองพันสี่ร้อย ล้านบาทได้ คนที่จ่ายบิทคอยน์ไปตอนนั้นทุกวันนี้ก็คงจะเสียใจนะครับ ถัดมาอีกประมาณ สอง ปีนะฮะหลังจากปี สองศูนย์ศูนย์เก้า ที่เกิดช่วงแรกๆนะฮะพอมาอีก สอง ปี ราคาบิทคอยน์ก็เท่ากับ หนึ่ง เหรียญสหรัฐ นั่นหมายว่ามันเพิ่มขึ้น หนึ่งพันสามร้อยเก้า เท่า ภายในระยะเวลา สอง ปี คือปี สองพันเก้า ถึงปี สองพันสิบเอ็ด มาดูราคาปัจจุบันของบิทคอยน์นะครับ ราคาปัจจุบันของบิทคอยน์ตอนนี้ตกประมาณ มันเกิดการต่อสู้กันระหว่างบิทคอยน์กับ Bitcoin Cash ทำให้ราคาบิทคอยน์ที่สูงขึ้นไปมากกว่า เจ็ดพันแปดร้อย ดอลลาร์ ก็ตกลงมาต่ำกว่า ห้า ห้า เออต่ำกว่า หกพัน ดอลลาร์ ตกประมาณสัก ห้าพันห้าร้อย ดอลลาร์ ตอนนี้มันก็ขยับขึ้นมา ซึ่งช่วงนี้มันก็อยู่ประมาณสักประมาณ เจ็ดพันสองร้อย เจ็ดพันสามร้อย ดอลลาร์ได้ ก็ถือว่าราคาของบิทคอยน์ในปัจจุบันสูงขึ้นมามาก ถ้าเทียบกับต้นปี สองพันสิบเจ็ด มันขึ้นมาแล้ว เจ็ด เท่าทีเดียวครับ ผมจะขอไปคุยเรื่องที่สองนะครับ เรื่องแรกเราคุยกันไปแล้วว่าบิทคอยน์เนี่ยเออหลอกไม่จริง ตกลงเราก็พิสูจน์แล้วว่ามันเป็นของจริงนะครับ คราวนี้เราไปดูว่าระบบบิทคอยน์เนี่ยโกงได้ไหมคำว่าโกงก็คือมันแฮ็กเข้าไปได้ไหม คนแฮ็กเข้าไปแล้วจะไปเก็บบิตคอยน์มาเป็นของตัวเองได้ไหม เราไปดูกันทีละเรื่องนะครับ อันดับแรกที่จะคุยให้ฟังก็คือเรื่องของเว็บไซต์อันหนึ่งที่มีชื่อว่า Mount Gox Mount Gox เป็นเว็บไซต์ที่จัดตั้งขึ้นที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นนะครับนำนำโดยคอนเน ซี อี โอ ก็คือนายมาร์คคาเพเลสที่เราเห็นอยู่ในรูปที่อ้วนๆคนนี้ครับมาร์คคาเพเลสตอนนั้นเนี่ยเขาเปิดศูนย์ที่สามารถแลกเปลี่ยนบิตคอยน์อันดับแรกของโลกเลยนะครับใช้เวลาอาจประมาณสักประมาณสัก ห้าถึงเจ็ด วันในการซื้อขายบิตคอยน์แต่ก็ได้รับความนิยมแบบมากมายทีเดียว คราวนี้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าทำให้ Mount Gox เนี่ยเจริญรุ่งเรืองมาเยอะแยะเลย เราจะเห็นได้ว่าได้อย่างนี้นะครับเอ่อที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยมันจะเป็นเรื่องของการแลกเปลี่ยนนะครับตั้งแต่เบอร์หนึ่งจนถึงเบอร์ยี่สิบเนี่ยทุกวันนี้เนี่ยอันดับหนึ่งก็คือ Bitfinex นะครับอันดับสองก็คือ Bitstamp จี ดัก Bitflyer เอ่ยอะไรเอ่ยมีเยอะแยะหมดเลยนะครับ อันนี้คือเมื่อ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา แต่ถ้าเราไปดูในส่วนของ ห้า ปีที่ผ่านมา คุณผู้ชมดูฮะตั้งแต่อันดับที่หนึ่งจริงอันดับที่ สิบแปด เป็น Mount Gox หมดเลย นั่นแสดงว่าตอนนั้นเนี่ย Mount Gox ได้แสดงบทบาทที่เป็นเจ้าโลกในเรื่องของการแลกเปลี่ยนบิตคอยน์สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือตอนนั้นทุกคนก็เชื่อถือว่า Mount Gox จะอยู่ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือในที่สุดนายมาร์ค คาเพเลสซึ่งเป็น ซี อี โอ ก็ถูกแฮ็กเข้ามา แล้วตอนหลังก็มีข่าวว่านายมาร์คเองอ่ะเป็นคนโกงเอง โดยที่ระบบของตัว Mount Gox ซึ่งเป็นศูนย์แลกเปลี่ยนเนี่ยโกงประชาชนไม่ได้เกี่ยวกับตัวบิตคอยน์เลย ดังนั้นบิตคอยน์ตอนช่วงแรกก็ราคาตกลงไปประมาณ สองร้อย ดอลลาร์ ในที่สุดก็กลับมาแล้วฟื้นคืนมาทะลุพันดอลลาร์ เราไปดูอีกเรื่องหนึ่งนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการโกงในบิตคอยน์ บิตคอยน์เนี่ยถูกใช้โดยเว็บไซต์ที่ Silk Road เว็บไซต์ที่ Silk Road เป็นเว็บไซต์ที่ขายทางด้านสิ่งที่ผิดกฎหมายต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของยาเสพติด ยาอี ยาอะไรแยะหมดเลย สามารถเข้าไปซื้อในนี้ได้ โดยการใช้จ่ายเงินอะไรต่างๆ ก็ใช้เป็นบิตคอยน์แล้วตอนนั้นก็เลยบิตคอยน์ก็ยังมีชื่อเสียงในแง่ที่ไม่ค่อยดีว่าเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งที่ก่อให้เกิดอาชญากรรม แต่ในที่สุด Silk Road นะฮะใน Ross Ulbricht ที่เห็นในรูปก็ถูกจับนะครับแล้วก็เป็นจุดจบของ Silk Road สิ่งที่ตามมายังไม่จบเท่านั้นนะฮะ มีเว็บไซต์อันหนึ่งชื่อ BitInstant BitInstant เนี่ยเป็นเว็บไซต์ที่คือสมัยก่อน Mount Gox เวลาเราจะซื้อที่เราจ่ายตังค์มาแล้วประมาณ ห้าถึงเจ็ด วันเราถึงจะได้ Bitcoin BitInstant ใช้เวลาเพียง หนึ่งถึงสอง วันก็ได้ Bitcoin ละ คนที่เป็น ซี อี โอ ก็ชื่อชาลีเชรมในที่เห็นดังภาพ บอกว่ากิจการ BitInstant ก็เจริญรุ่งเรืองมาตลอดเวลาเลย จนในที่สุด คุณชาลีเชรมที่เราเห็นตามภาพเนี่ยอยู่ดีเขาก็ไปขาย Bitcoin ให้กับคุณลอสออบิชที่เป็นเจ้าของ Silk Road ที่เป็นเว็บไซต์ขายพวกยาเสพติด เมื่อทำอย่างนั้นเสร็จเขาเลยถูกจับในฐานะที่ขายบิทคอยน์ให้ให้กับองค์กรที่ไปทำอาชญากรรมต่างๆ อันนั้นก็เป็นจุดจบของ BitInstant แต่ไม่ใช่จุดจบของบิทคอยน์ ทุกวันนี้เรื่องราวของ บิทคอยน์ ก็ยังไม่มีใครสามารถพิสูจน์ได้ว่าระบบของ บิทคอยน์ สามารถโกงได้ เราไปคุยกันสองเรื่องแล้วนะครับ เรื่องแรกก็คือ บิทคอยน์ เป็นของจริงไหมหลอกหรือเปล่า ซึ่งเราก็บอกเราก็ได้พิสูจน์จนถึงบัดนี้แล้วว่ามันเป็นเรื่องของเรื่องจริง ข้อที่สอง บิทคอยน์โกงได้ไหม จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีใครโกง บิทคอยน์ ได้ ในอนาคตยังไม่แน่ใจ แต่ตอนนี้ยังไม่มีใครโกงได้ เรามาถึงเรื่องที่สามเรื่องของว่า บิทคอยน์ ล้มได้ไหม ก่อน เอ่อในเรื่องของ บิทคอยน์ ล้มได้ไหมเนี่ยผมอยากจะพาคุณผู้ชมไปดูด้วยกันสามเรื่อง เรื่องแรกคือปริมาณการซื้อขาย เรื่องที่สองคือขาใหญ่ในวงการ บิทคอยน์ และเรื่องสุดท้ายก็คือเรื่องของคนรวยใน บิทคอยน์ ไปดูกันเรื่องแรกนะครับ เราจะเห็นจากปริมาณการซื้อขาย บิทคอยน์ ทุกวันนี้จะเป็นยังไงบ้าง บิทคอยน์ กินส่วนแบ่ง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นเนี่ย บิทคอยน์ เมื่อเทียบกับสกุลอื่น ไม่ว่าจะเป็น Ethereum เป็น Bitcoin Cash เป็นอะไรยังไงก็แล้วแต่เนี่ย บิทคอยน์ ก็ยังกินส่วนแบ่ง แล้วก็ถือได้ว่าเป็นราชาของเงินสกุลดิจิทัล แม้ว่าเมื่อ สอง สองสามวันที่ผ่านมาจะมีเรื่องของ Bitcoin Cash ที่มีปริมาณการซื้อขายสูงมหาศาล ก็ยังไม่สามารถเอาชนะ บิทคอยน์ ได้ ถัดมาเรามาดูสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ ที่คุณผู้ชมเห็นข้างบนเนี่ยที่เป็นสีเหลืองๆนี่ครับจะเป็นในส่วนของ บิทคอยน์ ซึ่งแต่ก่อนเนี่ย บิทคอยน์ คุมปริมาณการซื้อขาย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของโลก หลังจากนั้นมาก็เกิด Ethereum พอ Ethereum เกิดขึ้นมาเสร็จ Ethereum ก็ได้รับความนิยมสูงมากเลย ประมาณสักเดือน ถ้าผมจำไม่ผิดประมาณสักเดือนมิถุนายน เดือนพฤษภาเดือนมิถุนายน Ethereum เนี่ยเขาคิดว่าจะเอาชนะ บิทคอยน์ ได้ เพราะเทคโนโลยีของ Ethereum คือเป็น Programmable Money ก็ทุกคนก็คิดว่าจะเอาสามารถ สามารถเอาชนะบิตคอยน์ได้ แต่ในที่สุดก็ไม่สามารถเอาชนะได้ ความเชื่อถือในบิตคอยน์ก็ยังสูงกว่า จึงทำให้ บิตคอยน์ซึ่งเป็นสีเหลืองในกราฟนะครับ ก็พุ่งกลับขึ้นมา ที่เห็นในภาพนี้นะครับ จะเป็น จำนวนการซื้อขายทั้งหมดนะฮะเป็นหน่วยดอลลาร์เรากำลังพูดถึงประมาณสัก เจ็ดหมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์ร้อยเออประมาณสักแสนล้านดอลลาร์ซึ่งที่เห็นก็คืออย่างที่เห็นในภาพชัดเจนก็คือเป็นการ excluding Bitcoin นะครับ excluding Bitcoin อันนี้ไม่รวม Bitcoin คราวนี้พอเราดูภาพถัดมาที่เป็นการรวม Bitcoin นะฮะก็เห็นว่าของรวมแล้วประมาณถึง สองแสน ล้าน แสดงว่า Bitcoin ก็ยังกินส่วนแบ่ง ห้าถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของตลาดอยู่ดี ยังถือว่าทุกวันนี้ก็ยังถือได้ว่าเป็นราชาแห่งเงินสกุลดิจิทัลอยู่ดี ที่ผมกำลังให้ดูภาพนี้นะครับ จะเป็นเรื่องของ monthly ที่ผ่านมา เราก็เห็นได้ว่าในส่วนของ Bitcoin ก็ยังเป็นอันดับหนึ่งนะครับ ด้วย volume การซื้อขายเราเห็นนะฮะ เอ่อถ้าเราย้อนไปกลับไปหนึ่งวันก็ตกประมาณสัก สองพันแปดร้อย นะครับ ประมาณ สองพันแปดร้อย ล้านดอลลาร์ ในขณะที่ Bitcoin Cash อยู่ประมาณสัก ห้าร้อย กว่าล้านดอลลาร์ ก็แสดงให้เห็นว่ายังไงก็แล้วแต่ Bitcoin ก็ยังมี มีปริมาณการซื้อขายมาเป็นอันดับหนึ่งอยู่ดี แล้วก็ในอันดับที่สูงมากด้วย อันนี้น่าสนใจมากนะครับ ภาพนี้ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยฮะจะเป็น recently added นะครับ ก็จะเป็นเงินทุนดิจิทัลที่เพิ่งเข้ามาใหม่ เรากำลังพูดถึงเนี่ยฮะเรา one day ago มีอยู่สองอัน two day ago มีอยู่อีกสอง สองสกุล three day ago มีอีกสามสกุล four day ago มีอีกสองสกุล five day ago โอ้โห มีห้าหกสกุล เห็นไหมฮะ เงินสกุลดิจิทัลเกิดใหม่ทุกวัน แต่ บิทคอยน์ ก็ยังเป็น เงินที่มีมาการซื้อขายและก็นิยมสูงที่สุดในตลาดอยู่ดี อันนี้เป็นอีกหนึ่งกราฟที่คุณผู้ชมต้องดูเลยครับ เรามาดูกันนะครับ สิ่งหนึ่งที่สะท้อนในภาพนี้ก็คือจีน จีนคืออะไร จีนเมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมาเนี่ยเขามีข้อห้ามอยู่สองประการด้วยกัน อันดับแรกคือข้อห้ามเกี่ยวกับ ไอ ซี โอ หรือการระดมทุนเพื่อออกเหรียญใหม่ ออกเงินทุนดิจิทัลใหม่ เท่านี้ไม่พอนะครับ ตอนนี้จีนสั่งห้ามซื้อขายตัวเงินสกุลดิจิทัลทุกสกุล เราจะเห็นไหมฮะ สีชมพูที่เราเห็นอยู่เนี่ย จีนหายไปเลยนะครับ พอจีนหายไปปุ๊บปริมาณการซื้อขายขนาดนี้ ในในความคิดของผมเอง ผมคิดว่ายังไงก็แล้วแต่จีนจะกลับมาในเร็วๆนี้นะครับ ที่เราเห็นนี่คือ โอ เค Coin ซึ่งเป็นของจีนนะครับ อันที่สองก็คือหัวปี้ อันนี้ก็ของจีนอีก นะครับ เราก็จะเห็นได้ว่าของจีนเนี่ยได้ครอบคลุมอะไรหลายๆอย่างบนโลกใบนี้ แต่ตอนนี้จีนไม่ได้รับการซื้อขาย ดังนั้นมันก็เลยทำให้วอลุ่มในการซื้อขายตกลงมา แล้วสมมุติเกิดถ้าในอนาคตจีนกลับมาเปิดใหม่ฮะ อะไรจะเกิดขึ้น อันนี้เป็นสิ่งที่ให้ดูในปัจจุบันนะฮะในปัจจุบันคนที่ซื้อขายบิตคอยน์มากที่สุดในโลกตอนนี้ก็คือญี่ปุ่น อันดับสองก็คือ Korean Won นะครับ ยู เอส ดอลลาร์ที่เราเห็นอยู่เนี่ยจะกระจัดกระจายแล้วก็ Korean Won เนี่ยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อประมาณ สามสี่ สามสี่ วันก่อนที่เราเรียกว่าสงครามสี่วันระหว่างบิทคอยน์กับ Bitcoin Cash คนที่ซื้อ Bitcoin Cash มากที่สุดในโลกตอนนี้ก็คือ Korean Won หรือประชาชนชาวเกาหลีใต้นั่นเอง คราวนี้เรามาดูกันนิดนึงนะฮะว่าบนโลกใบนี้เนี่ยเออมีคนถือบิทคอยน์มากขนาดไหนอะไรยังไง อันนี้จะเป็นจำนวน address หรือจำนวนกระเป๋าตังค์นะฮะที่มีอยู่เราก็จะเห็นได้ว่าคนนี้ถือ ศูนย์จุดศูนย์ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ ถึง ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง บิตคอยน์เนี่ยมีกี่คนนะครับซึ่งในนี้ก็ตกประมาณสิบสองล้านคนจริงๆอาจจะน้อยกว่านี้เพราะว่าบางคนก็อาจจะมีหลายกระเป๋าตังค์ก็อาจจะแต่ว่าที่แน่ๆก็มีสิบสองล้านกระเป๋าตังค์ แล้วก็สิ่งที่น่าสนใจก็คือคนที่รวยเราระดับแสน ประมาณสักแสนบิตคอยน์ตอนนี้ก็น่าจะประมาณ คูณตัวเลขไม่ถูกเลยครับเพราะว่าหนึ่งบิตคอยน์มัน สองแสนสี่หมื่น นะครับแต่มีแค่สองคนเราก็จะเห็นได้ว่าคนที่รวยบิตคอยน์ตอนนี้มีเพียงสองคนเอง ภาพที่เราเห็นอยู่นะฮะอันนี้เขายังมี address richer than อีกถ้าเราพูดถึงคนที่มีมากกว่าหนึ่ง ยู เอส ดอลลาร์ก็มีสิบสามล้านประมาณสิบสี่ล้านด้วยซ้ำไปนะครับกระเป๋าตังค์ซึ่งก็เยอะเป็นธรรมดาแต่เราลองมาดูคนที่รวยนะครับประมาณคนที่มีมากกว่าสิบล้าน ยู เอส เรากำลังพูดถึงมากกว่าสามร้อยสามสิบล้านบาทมีประมาณแค่พันกระเป๋าตังค์นั่นเอง ระบบบิตคอยน์จึงเป็นระบบที่เราสามารถจะเห็นข้อมูลได้ทุกเวลาทุกสถานที่แล้วก็ความเร็วของมันเป็นวินาที สุดท้ายที่อยากจะพาคุณผู้ชมมาดูกันนะฮะเราก็มาดูกันเรากำลังพูดถึงเบอร์หนึ่งนะฮะเบอร์หนึ่งในที่นี้คืออะไรคือ address เบอร์นี่ครับเป็น address ที่รวยบิตคอยน์มากที่สุดในโลกเขามีประมาณเท่าไหร่เขามีประมาณสักแสนห้าหมื่นบิตคอยน์คิดเป็นเงินก็ประมาณตกประมาณสักพันล้านดอลลาร์คิดเป็นเงินไทยก็ตกประมาณสักสามหมื่นสามพันล้านบาทคิดไม่ออกเลยครับว่าเป็นเงินมากขนาดไหน จำนวน สามหมื่นสามพัน ล้านบาทเนี่ยฮะถามว่าเขาซื้อบิตคอยน์มานานยังข้อมูลยังมีต่ออีกนะฮะว่า first in หมายว่าเขาเริ่มมาซื้อเมื่อไหร่นะครับก็จากข้อมูลก็คือเขาเริ่มมาซื้อเมื่อวันที่ห้ามกราคม ของปีนี้นี่เอง นะครับไม่นานเลยนะครับซึ่งถ้าเขาซื้อห้ามกราคมของปีนี้ตอนนี้เนี่ยราคาของเขาเป็นเจ็ดเท่าของเงินที่เขาลงไปนะฮะเพราะว่าต้นปีมาถึงตอนนี้ราคาบิตคอยน์มันเพิ่มประมาณเจ็ดเท่านะครับเราก็จะเห็นได้ อันดับสองมานะเราก็เห็นได้ว่าเขาก็เข้ามาปีที่แล้วอันดับสามเข้ามาเมื่อปีสองห้าห้าแปดนะครับแล้วก็สองห้าห้าเจ็ดแล้วก็ต่างๆกันนะครับอันนี้ก็เป็นข้อมูลบิตคอยน์ที่เราเห็นอยู่ กลับมาถึงคำถามว่าเออบิตคอยน์ล้มได้ไหมจริงๆแล้วเนี่ยข้อนี้ผมคงไม่สามารถตอบได้เพราะว่าอะไรเพราะว่าจริงๆแล้วบิตคอยน์เนี่ยฮะมันขึ้นอยู่กับมีคนใช้ ถ้ามันยังมีคนใช้จำนวนสูงขนาดนี้มันก็จะมีค่าต่อไปแล้วมันจะไม่ล้มแต่เมื่อวันใดก็แล้วแต่ มันไม่มีค่านั่นหมายว่ามันไม่มีคนใช้มันอีกต่อไปแล้วเมื่อไม่มีคนใช้มันอีกต่อไปแล้วมันก็คงจะตายจากโลกนี้ไป ท้ายนี้ขอประชาสัมพันธ์นิดหนึ่งนะครับว่าโครงการ นักลงทุน CSI มหาวิทยาลัยรังสิตนะครับวันเสาร์อาทิตย์นี้เนี่ยเราจะมีการบรรยายของดรวิสิตองค์พิพัฒนกุลอาจารย์กวีชูกิจเกษมแล้วก็อาจารย์บกิจสิริวัฒนเกตหรืออาจารย์ปิง นะครับก็ขอเชิญนักศึกษาเก่า CSI นะครับเรียนฟรีนะครับตามช่องทางเดิมก็กรุณาติดต่อคุณติ่งตามช่องทางเดิมนะครับ อีกข่าวหนึ่งที่อยากจะประชาสัมพันธ์ก็คือว่าในเดือนกุมภาพันธ์เราก็เราก็จะมีการเปิดคอร์ส CSI รุ่นที่สิบห้านะครับคอร์สครั้งนี้นี่น่าตื่นเต้นมากเพราะว่าท่านอาจารย์วิสิตองค์พิพัฒนากุลนะครับที่เรารู้จักกันในนามของกูรูฟันโฟท่านก็จะมาทำเวิร์กช็อปเทคนิคค้นหาหุ้น super stock ด้วยตัวท่านเองโอ้น่าสนใจมากเลยนะครับก็ขอเรียนเชิญ นักศึกษาเก่า CSI ทุกรุ่นนะครับ นักศึกษาเก่า CSI ทุกรุ่นนะครับก็เรียนฟรีเหมือนเดิมนะครับเอ่อเราก็มีจำนวนที่นั่งจำกัดอย่างที่ทราบๆกันนะครับก็ถึงเวลาก็ติดต่อคุณติ่งนะครับตามช่องทางเดิมนะครับ วันนี้ก็ จบเท่านี้ครับแล้วเราพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ